สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมสวนอีกนะคะ มะม่วงกำลังออกดอก ออกลูก มะม่วงเบา <laughs> พวงอันนี้กินได้แล้วนะ แต่ยังไม่ได้เก็บ แล้วก็ มีด้านบนอีกหนึ่งพวง ที่ว่ากินได้แล้ว นี่นะคะ เห็นไหม มีบนต้นอีก เดี๋ยวยายซูมให้ดู โอ้ ไม่เห็น โอ้ เห็นแล้ว <laughs> ดกเหมือนกันนะ ดกเยอะมากเลยอะ ยายไม่ได้มาดูตั้งนานแล้ว พอมาอีกที โอ้ย เต็มต้นเลย <laughs> คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นอีกเหมือนเดิมนะคะ ยายยังไม่ได้ทำคลิปยาวๆให้ดูเลย เดี๋ยวไว้มีโอกาสก่อน ตอนนี้ยายไม่ค่อยได้อยู่บ้าน มาเฝ้าพี่สาว ภูมิใจนำเสนอมะม่วง ต้นไม่ใหญ่นะเนี่ย ต้นสั้นๆ เตี้ยๆ โอเค ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ